ค่ะด้วยความจริงๆแบบนี้เราได้เห็นแบบว่าตัวตนเราว่าเอ้ยฉันทำได้ทุกอย่างเลยนะนักร้องฉันก็ทำได้นักแสดงก็ได้นี่พิธีกรล่าสุดละเหลืออะไรที่นิสาชนยังไม่ได้ทำไหมคะในวงการบันเทิงเนี่ย
เนี่ยค่ะตำแหน่งเนี่ยค่ะ
ผู้สื่อข่าว
เนี่ยค่ะ
เอามาเป็นมา อ่ะสับชั้น
สำหรับวันนี้นะคะอยากจะถามคุณสรีว่ามีความรู้สึกไงบ้างหลังจากที่ได้รับฟัง การแสดงลวดลายดนตรีต่างๆของน้องๆทั้ง8วงค่ะ
ก็คิดถึง
ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ดีมากๆเลยนะคะแล้ววันนี้ ธีมแต่งตัวเหมาะกับงานมากยังไงบ้างคะ
ก็คิดว่า
อ๋อใช่ในโซนของคิ้วที่วาดมาก็จะเข้ากับแนวก่อการเป็นยอดฝีมือเยาวชนดนตรี
ตอนโน้นนะคะนี่ผู้สื่อข่าวใช่ไหมเนี่ย <laughs> เอามาเน่ใหม่แล้วอ๋อ
ไทยบันเทิงได้ผู้สื่อข่าวเพิ่มแล้วหนึ่งนะคะ คุณอัญชลีตกอันดับไปเลยเพราะว่าตอบคำถามไม่ทันนะคะ นี่เป็นการรับบทผู้สื่อข่าวแล้วหนึ่งนะคะ ของเนสนิสาชนสิวไทยสงฆ์ค่ะทำเอาคุณสรีมามะของเราไปไม่ถูกเลยนะคะ เพราะแต่ละคำถามเนี่ยเหมือนจะเป็นการเอาคืนค่ะ ก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้เขามีสกู๊ปเยี่ยมมองกองถ่ายกับสรีมามะนะคะ คุณสรีเขาไปจ่อไมค์สาวเนสในกองกับประเด็นชวนอึ้งไว้เยอะเลย เพราะฉะนั้นงานนี้เธอเอาคืนแน่แล้วนะคะ ซึ่งสำหรับนักแสดงสาวแล้วไม่มีงานไหนที่เธอทำไม่ได้ค่ะพอล่าสุดก็มารับหน้าที่เป็นพิธีกร รายการประลองยอดฝีมือเยาวชนดนตรีซีซั่น 2 รอบออดิชั่นนะคะ รายการใหม่เอี่ยมของ Thai PBS ค่ะ ที่จะคัดเลือกทีมเยาวชนรุ่นใหม่ มาประลองฝีมือเพื่อสืบสานวัฒนธรรมดนตรี ในคนดนตรีพื้นบ้านดนตรีท้องถิ่นดนตรีชาติพันธุ์แล้วก็ดนตรีคลาสสิกด้วยล่ะค่ะ ดูจากแนวรายการแล้วเหมาะกับสาวเนสเขาจริงๆด้วยนะคะ แต่พอมาได้เป็นพิธีกรรายการคัดเลือกคนมีฝันแบบนี้ ก็ทำเอาเจ้าตัวนึกถึงวันที่ตัวเองยังล่าฝันค่ะ ออดิชั่นรายการใหญ่ครั้งแรกในชีวิตเมื่อปี 2555 ตอนนั้นเธอบอกว่าหนูอายุแค่ 19 ปีเองค่ะ
ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้รับการทาบทามให้มาเป็นพิธีกรเกี่ยวกับรายการประกวดแนวเพลงเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยใช่เลยอะความรู้สึกแบบเรารู้อะว่ามันตื่นเต้นมากๆคือเวลาอย่างตัวเนสประกวดร้องเพลงใช่ไหมคะมันก็ตื่นเต้นอยู่แล้วแต่เราไม่ได้ต้องไปควบคุมเครื่องดนตรีไง แต่ความตื่นเต้นแล้วเราต้องควบคุมเครื่องดนตรีถ้ามันตื่นเต้นเกินไปอะ การควบคุมองศามือในการ ตีหรือบรรเลงเพลงเนี่ยมันยากมากแต่น้องๆทำได้ดีจริงๆคือเก่งมากๆเพราะว่าเขาเนี่ยคุ้นเคยชินแล้วก็มีประสบการณ์กันมาเยอะ ฝีมือมากๆ
สำหรับใครที่อยากดูทั้งฝีมือน้องๆที่มาออดิชั่นรายการนี้นะคะ รวมถึงฝีมือของพิธีกรบนจอ Thai PBS ของสาวเนสค่ะ ต้องรอกันหน่อยหนึ่ง แต่รับรองว่ารายการนี้สนุกมันแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นอีกรายการแข่งขันระดับประเทศเลยค่ะ ที่เปิดโอกาสให้กับเยาวชนได้โชว์ฝีมือ แล้วก็เป็นการอนุรักษ์และเผยแพร่วัฒนธรรมดนตรีของไทยให้ไปอินเตอร์ด้วยนะคะ ซึ่งหากคุณผู้ชมอยากเห็นหน้าสวยๆ ของนักแสดงสาวคนนี้ทันทีแบบว่าไม่อยากรอแล้วอ่ะอันนี้ได้เลยค่ะ ติดตามในละครนางฟ้าไร้นามนะคะ ที่กลับมาออกอากาศอีกครั้งบนจอ Thai PBS ทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์เวลา 20:30 น.ได้เลยค่ะ
ก็ขอฝากละครเรื่องนางฟ้าไร้นามนะคะ รีรันอีกหนึ่งรอบค่ะ แต่ว่าจะดูอีกหลาย ๆ รอบก็ได้นะคะ ที่แอปวิภา .me นะคะแต่ตอนนี้รับรองว่าเต็มอิ่มแน่นอนนะคะ หวังว่าหลาย ๆ คนจะชื่นชอบนะคะ แล้วก็ติดตามละครต่อ ๆ ไปของเนสในอนาคตด้วยนะคะ
โลกใบนี้จะไม่ลืมว่าเคยมีเธออยู่ เคยมีนางฟ้าผู้ไร้นาม